ครับสวัสดีพี่น้องครับ เอาไอ้ส้มเจ้าส้มมาหัด บนดอยนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่า ไม่มีเฉลยเลยครับมาตอบรับนะครับ นี่ครับ อากาศโดยรวมครับ บนเขาเลยนะยอดเขาแล้ว เซียนแต๊กมาจากข้างล่างครับ ต่อ มา ตรงนี้ประมาณ ชั่วโมงเก่ากว่านะครับ ก็ไม่มี เฉลยโต้ตอบครับก็ ปรากฏว่าแห้วอีกแล้วครับ มันยากนะครับ ไก่ป่าภูเขานะฮะ บอกได้คำเดียวว่ายากครับ ก็ เตรียมตัวจะ เก็บแล้วครับ แล้ว ดูหน้าผาครับ สงสัยเซียนแต๊กจะเข้าไปไม่ถึงครับ ไปวันหลังกันครับ นี่จะค่ำแล้วครับ จะมืดแล้ว กลับบ้านครับ ไป กลับบ้านพี่น้อง ไม่ไหวครับ เข้ามาลึกเกินครับ มาคนเดียวด้วยครับ มีแต่โขดหินทั้งนั้นครับ ไม่รู้มันไปหากินทางไหนไก่ แถวนี้ครับ นี่ฮะ ลำบากครับพี่น้อง ดูเถอะ เป็นลำห้วยนะครับ แต่ว่า ห้วยบนภูเขานะครับมันไม่มีน้ำนะ ช่วงนี้น้ำเริ่มแห้ง ก็มีพวก ก็มีน้ำอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ปิ่มๆเนี่ย ไก่มันก็มากิน นี่นะครับ น้ำที่มันติดอยู่ นี่ครับ ถ้าไก่มันมีมันก็ เนี่ย ก็พอมีน้ำอยู่นะครับ น้ำมันอยู่เป็นแอ่งมันแอ่งครับ เนี่ย น้ำก็พอมีเหรอ นี่ครับลึกมากครับ นี่ครับทาง ลำบากมากครับพี่น้อง นี่ครับมีแอ่งน้ำอยู่นะ พลาดไม่ได้ครับ พลาดดีไม่ดี แข้งขาหักครับพี่น้อง ไปครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ แต่ก็จะเดิน ไป โอ้ทางชันมากครับ นี่ครับลองหันไปดูครับโน่นครับ โขดหินโขดผานะครับ มันไม่มีไก่ ป่าตอบรับนะครับ ต้องไปหาที่ใหม่นะ นี่ฮะ ดูหนทางครับ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ ผา ซึ่งหน้าหน้าน้ำมันก็จะมีน้ำตกครับ แต่เดี๋ยวนี้มันน้ำมันแห้งหมดครับ เหลือแต่น้ำแอ่งอยู่นะครับ สัตว์ป่ามันก็มากิน ไปทางนั้นเป็นหน้าผาครับลงไม่ได้ครับ ต้องขึ้นอ้อมนะครับพี่น้อง เสียงจักจั่นนกหูก็ อืม เสียงธรรมชาติครับ นี่ครับ รอยนายพราน ขึ้นมาล่าสัตว์นะครับ มันไปตองมาจากไหนวะ น่าจะข้างบนนะครับ ป่านี้ ลำห้วยนี้ มันแต๊กมา สามครั้งแล้วครับเนี่ย ปรากฏว่า แห้วตลอดครับ เหนื่อยครับเนาะ หนทางลำบากครับ นี่ครับ รอย น้ำเซาะครับหินครับ นี่ทุกวันหินมันยังก่อนนะครับเนี่ยดูครับ เนี่ยเป็นร่องน้ำมาเลยครับ ก่อนหมดแล้วครับในสองข้าง <laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับไม่รู้มัน กี่พันปีไม่รู้มันก็ชอกตรงเนี้ย ลงมานี่ครับ ดูเป็นแอ่งมาเลยครับสองข้าง ก็ไม่น่าเชื่อนะ เอาไก่ลงมาพักพักก่อนครับไม่ไหวมันร้อนครับ อากาศอบอ้าวครับ ลงมาก็เหนื่อยครับคนก็เหนื่อยฮะ พักแป๊บนึง ให้มัน พักก่อน ไปครับเดินทางต่อครับน้อง กลับบ้านเราครับ ป่าเขาลำเนาไพรครับ ยินเด้อ สัตว์เล็ก นกนานาชนิดก็ได้ยินเสียง นกกระถัวหัวงอก ร้องข้างบน ฝนฝนเพิ่งตกสองวันนี่ครับ ฝนตกเยอะ ต้นอะไรนะ ต้นงิ้วหรือเปล่า โน่นโน่นครับนกกระถัว สองตัว เราไม่ได้มีอาวุธไม่มี อะไรไปยิงครับเรามาถ่าย คลิปเฉยๆนะครับดูครับ วิวสวยครับ เนี่ย มีแต่หินแต่ผาครับ <laughs> เห็นอย่างนี้ ก้อนเบ้อเร่อครับ ไปตามนี้นะครับ ดูครับ ลูกหินก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย สงสัยเซียนแต๊กเข้าไปยังไม่ถึงนะครับ ขนาดนี้ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> ไกลมาก น่าจะอยู่ข้างในกว่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาฟ้ากันใหม่ครับ ต้องมาเช้าเช้า เข้าไปลึกกว่านี้อีก เหนื่อยมากครับ รอยตุ่น รอยตุ่น ตุ่นมันอยู่แบบนี้นะครับ ก็ได้แต่แห้วกลับบ้านแล้ว นี่ครับจักรยานคู่ใจครับ นี่ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับนี่ จะบอกให้นะครับ มอไซค์มาได้แค่นี้ แต่ถ้าเป็นมอไซค์วิบากน่าจะได้อยู่ นี่มอไซค์ธรรมดาครับ เหนื่อยครับ กลับบ้านเราครับพี่น้อง อืม ได้แต่แห้ว
ครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเซียนแต๊กนะครับ